ยกขบวนมาเป็นแถวนะครับ TOYOTA REVO 4 ประตูตัวยกสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mid ตัว Entry นะครับ เติมไม่พักลูกค้าก็ซื้อไม่หยุดเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่ารถมีคุณภาพคันนี้เลขไมล์ 3,000 โลนะครับ หน้าใหม่ๆ แบบนี้ คันนี้เลขไมล์ 20,000 กิโลนะครับ หน้าใหม่ๆ แบบนี้ที่สำคัญทั้งคู่เป็นตัว Mid ด้วยนะครับ แล้วคันนี้เป็น 4 ประตูตัว Entry นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 โลสีแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับ Rocco นะครับ Rocco ตัวนี้แล้วคันนี้นะครับ เป็นตัว Mid สีดำเลขไมล์30,000 โลเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Mid นะครับ ตัว Mid เป็นปี 2021 นะครับ คันนี้ราคาเล้าๆเลย เดี๋ยวผมดูราคาให้ว่าคันนี้ราคาอยู่แค่ 645,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ แล้วก็นี่เลยเครื่อง 2.8 Revo Rocco 4 ประตูเครื่อง 2.8 จัดยางใหม่กับแม็กหล่อๆให้แบบนี้คันนี้เป็น Rocco นะ Rocco ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่แค่เลขไมล์60,000 โลนะครับ ราคา 685,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นนิสสันหล่อๆ แบบนี้ทั้งชุดนะครับ เลขไมล์เริ่มต้นที่ 1,000 กิโล ฟังไม่ผิดนะฮะ เลขไมล์เริ่มต้น 1,000 กิโล หรือจะเป็น Rocco ตัวฉลองครบรอบ 60 ปีแบบนี้นะครับ D-Max 4 ประตู 1.9 เกียร์ออโต้ตัว Z ปี 2020 เราก็มีนะครับ นี่เลยบอกเลยว่าอาณาจักรรถตัวสูง 4 ประตูทั้งหมด มาที่นี่คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota หรือมิตซูนะครับนิสสันมีครบทุกแบรนด์นะครับ SC ยุทธคาพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรารถดีมีคุณภาพแบบนี้เฮียหมูจัดให้ครับ